สวัสดีครับจากเรื่องราวที่รัสเซียมาลุกรานยูเครนมันก็ส่งผลไปหลายด้านแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือหลายประเทศตื่นตัวในการป้องกันประเทศมากขึ้นฟินแลนด์สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแต่ก่อนวางตัวเป็นกลางคิดว่าจะปลอดภัยที่ไหนได้เหยียบเรือสองแคมไม่มั่นคงนะครับถ้ารัสเซียจะเกเรไม่ได้สนใจข้อตกลงไม่สนพี่สนน้องไม่สนญาติสนมิตรแค่บอกว่าฉันเป็นกลางนะไม่รอดนะครับที่ผ่านมาฟินแลนด์กับสวีเดนเสียพื้นที่ให้กับรัสเซียนี่เยอะพอสมควรสิ่งที่ตามมาคือฟินแลนด์สั่งซื้อ F-35 ทันทีส่วนสวีเดนยังลังเลกับ gripen เพราะว่าลงทุนไปเยอะไม่ว่าจะทำตลาดแต่ว่าขายได้น้อยยังวางมือไม่ได้แต่ว่าดูท่าทางแล้วสวีเดนต้องเสริมแล้วครับเพราะว่าจะไม่ยอมเป็นจุดอ่อนของเนโต้แน่นอร์เวย์เดนมาร์กเนเธอร์แลนด์เยอรมันอันนี้สั่งซื้อ F-35 ไปเรียบร้อยมาประเทศติดกับรัสเซียอย่างลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียอันนี้มีข้อตกลงอยู่นะครับซื้อเครื่องบินไม่ได้มีได้แค่เครื่องบินเล็กอาศัยเครื่องบินของเนโต้บินลาดตระเวนให้ต่อมามาโปแลนด์ถือว่าเป็นด่านหน้าอันนี้จัดเต็มเพิ่งมาได้ตอนที่รัสเซียบุกยูเครนนี่แหละครับได้มาแบบเยอะแยะชนิดที่ว่าเบลารุสต้องผวาไปขออิสกันเดอร์มาจากรัสเซียในส่วนของเครื่องบินนะครับโปแลนด์ได้ทั้ง F-16 FA 50 และก็ F-35 และมีการส่งมอบ F-35 ลำแรกไปแล้ว โปแลนด์สั่งซื้อ F-35 ไป 32 ลำ สหรัฐหนุนโปแลนด์นี่แบบเต็มที่ ส่วนประเทศเล็กๆ ใกล้ๆกับโปแลนด์อย่างประเทศเช็กแล้วก็สโลวาเกีย อันนี้ได้ F-16 ไป ประเทศเช็กแต่ก่อนนี้เช่า gripen มาใช้ แล้วก็ส่งคืนไปนะครับ แล้วก็มาซื้อ F-16 อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวนี่มันเป็นแบบนั้น ต่อมาจากสโลวาเกียก็เป็นประเทศโรมาเนีย เป็นชาติเนโตมีบทบาทในยูเครนนี่พอสมควร อยู่ไม่ได้แล้วครับ วันที่ 28 สิงหาคมก็คือเมื่อวานโรมาเนียออกกฎหมายก็คืออนุมัติซื้อ F-35A จำนวน 32 ลำ ผ่านโครงการ FMS ก็คือ Forest Military Sale อันนี้เป็นโครงการสนับสนุนจากสหรัฐ 32 ลำมูลค่า 6,500 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 221,000 ล้านบาท อันนี้เป็นราคารวมการอบรม รวมขนส่ง รวมฝึกนักบิน รวมถึงฝึกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ จริงๆโรมาเนียก็ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยแต่ว่าซื้อ 32 ลำมันก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเห็นตัวอย่างจากยูเครนแล้วเครื่องบินธรรมดาไม่รอดจากระบบป้องกันมันต้องเป็น stealth เท่านั้นและการซื้อ F-35 มันเป็นการตอบสนองนโยบายของ F-35 ก็คือโครงการ Joint Strike Fighter ต่อสู้โจมตีร่วมกัน F-35 จะประสานกับเครื่องบิน F-35 ของประเทศอื่นได้ใช้งานร่วมกันได้ลงจอดที่ไหนก็ได้ service บำรุงรักษาได้หมดแชร์กันได้หมดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ F-35 ได้ล้อมรัสเซียไว้หมดแล้วในส่วนของชายแดนเนโตเหลือแต่ตุรกีไม่ได้เพราะว่าดื้อไปซื้อ S-400 ตอนนี้ตุรกีคงรู้แล้วว่า S-400 ประสิทธิภาพนี่เป็นอย่างไร บ้องข้าวหลามราคาแพงตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่ม S-400 มีผลงานครั้งเดียวนะครับจัดการ su 27 ของยูเครนได้ในระยะ 120 กิโลเมตรนอกนั้น S-400 ตั้งรับแล้วก็โดนทุบแบบระเนระนาดลองคิดดูว่าถ้า S-400 เจอกับ F-35 จะเป็นอย่างไรเรดาร์ตรวจไม่เจอนะครับสายไปแล้วครับตุรกีอีกอย่างกรีซคู่อริของตุรกีสั่งซื้อ F-35 ไปแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับยุคนี้ต้อง stealth เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ต้องการตั้งรับก็ต้องมีเครื่องบินคุณภาพสูงมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีดูเครื่องบินของรัสเซียเป็นตัวอย่างราคาถูกคุณภาพดีมหาเทพแล้วเป็นอย่างไรล่ะครับเอาจริงเครื่องบินของรัสเซียก็มีผลงานแค่2ครั้งมิก31จัดการ su 27 ของยูเครนได้กับ su 35 จัดการ su 27 ได้นอกนั้นร่วงจาก S-300 รุ่นเก่าจากสถิติเครื่องบินของรัสเซียร่วงไปแล้ว368 ลำในสงครามยูเครนแอดมินคิดว่าจบแล้วนะครับกำลังทางอากาศของรัสเซียรอแค่ su 57 เท่านั้นที่พอจะสู้ได้แต่ก็ผลิตได้น้อยอีกหลายปีปูตินไม่น่าจะอยู่ถึงวันนั้นได้นะครับสหรัฐคิดว่า F-35 พอแล้วกับสภาพแบบนี้ของรัสเซียจึงยกเลิกโครงการเครื่องบินยุคที่ 6 ไปแล้วแล้วมีโครงการเอา F-117 Nighthawk กลับมาใช้งานอีกครั้งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มาจากสภาพของรัสเซียในสงครามยูเครนแท้ๆ